ถ้าผู้หญิงสูบบุหรี่นี้แสดงว่าผู้หญิงมีอารมณ์ทางเพศจริงป่ะครับ
ค่ะอยากจะถามคุณหมอแทนเพื่อนเพื่อนผู้ชายนะคะว่า
โอ้ถามแทนเพื่อนผู้ชายเลยนะเขาฝากมาโอเคครับ
ว่าทำไมผู้ชายถึงชอบทำ Masturbation
ถ้าเกิดถุงยางมันรั่วเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นท้องได้ป่ะครับ
ทำไมบางคนจึงชอบที่จะถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอโป๊เป็นของตัวเองด้วยล่ะครับ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
มีคนโน้นคนนี้
ขอนำคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับในช่วงของการไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ครับเราจะมาไขปัญหาลับของน้องๆน้องคนไหนจะถามคนแรกครับ
ถ้าผู้หญิงสูบบุหรี่นี้แสดงว่าผู้หญิงมีอารมณ์ทางเพศจริงป่ะครับ
มีความคิดนี้มาจากไหน
ก็
หรือดูหนังว่าเขาทำอย่างนั้น
ครับ
ดูหนังใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะบอกน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับน้องๆเป็นวัยรุ่นซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศชาติในอนาคตไม่ว่าหนังหรือละคร คนสร้างเขาไม่คิดว่านั่นคือความจริงนะครับเขาทำให้ดูเพื่อความบันเทิงนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าได้หลงไหลได้ปลื้มกับพฤติกรรมที่แสดงในหนังแค่ดูว่านั่นคือหนังละครและดูเพื่อความสุขหมดแค่นั้นก็พอแล้วนึกออกไหมครับไม่อย่างนั้นน้องจะนึกว่าแอร์โฮสเตสนี่เขาตบกันทุกวันนึกออกไหมครับหรือว่ากัปตันเขาต่อยกันทุกวันในสงครามนางฟ้า ซึ่งที่จริงแอร์เขาก็น่ารักครับเพราะผมก็ขึ้นเครื่องบินทุกทีผมก็ไม่เคยเห็นแอร์เขาตบกันในเครื่องบินสักทีครับ ฉะนั้นเรื่องสูบบุหรี่เหมือนกัน ถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีความรู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนั้นสบายแล้วอ่ะ ก็เลยทำท่าทางว่าเออสูบบุหรี่ซะหน่อยบางคนก็บอกทำท่าทางสูบบุหรี่มันกำลังจะสูบอะไรของผู้ชายโอเคก็แล้วแต่นึกกันไปเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับและอย่าสูบบุหรี่นะครับน้องๆผู้หญิงสูบบุหรี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการตกไข่จะไม่สมบูรณ์เวลาจะมีลูกลูกออกมาอาจจะพิกลพิการแท้งง่ายหรือถ้าคลอดก็คลอดก่อนกำหนดและลูกไม่สมบูรณ์ผู้หญิงที่อยากจะมีลูกจึงควรงดสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้นะครับ ไม่งั้นอนาคตลูกมันอาจจะออกมาแล้วสูบบุหรี่มาด้วยนะครับ คนต่อไปครับ
ค่ะอยากจะถามคุณหมอแทนเพื่อนเพื่อนผู้ชายนะคะว่า
โอ้ถามแทนเพื่อนผู้ชายเลยนะเขาฝากมาโอเคครับ
ว่าทำไมผู้ชายถึงชอบทำ Masturbation แล้วก็มันมีผลต่อร่างกายเขายังไงบ้าง
ผู้ ผู้ชายฝากถามนะขอบคุณครับ เอาละครับ น้องๆผู้ชายครับผมจะถามคำถามต้องตอบหน่อยนะเพื่อความร่วมมือหน่อยเดี๋ยวคนคนทั่วประเทศเขารอรอผลโหวตของคุณอยู่ น้องคนไหนยังไม่เคย Masturbation ยกมือขึ้น มีไหมครับ ไอบีครับเอามืออพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราจะพูดให้เพราะๆครับ เราพูดคำว่าโลกสวยด้วยมือเราดีไหมครับ เพราะฉะนั้น ในขณะที่อยู่คนเดียวนะครับ เวลาอยู่คนเดียวเราก็ต้องโลกสวยด้วยมือเราถูกไหมครับ อีกหน่อยพอแต่งงานแล้วก็โลกสวยด้วยมือเธอ ใช่ไหมครับเพราะนั้นระหว่างอยู่เฉยๆมันก็ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมครับ โอเคสรุปว่าผลโหวตระดับแรกน้องผู้ชายทุกคนในห้องนี้ผ่านครับ รู้จักคำว่าโลกสวยด้วยมือเราแล้วอันที่สองคนไหนสวยด้วยมือเราแล้วไม่มีความสุขยกมือสิครับ ไม่มีครับเป็นเอกฉันท์ครับไม่ต้องไม่ต้องลงเสียงเลยครับ สามใครทำแล้วเรียนหนังสือตกบ้างยกมือสิครับ อันที่สี่ใครทำแล้วแม่จับได้บ้างยกมือสิครับ ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้ครับคุณผู้ชมทางบ้านดูรายการเราอยู่คงจะรู้ว่าเราไม่มีทางห้ามเด็กผู้ชายวัยรุ่นให้กระทำการโลกสวยด้วยมือเราได้ นะครับเพราะว่ามันติดมาตั้งแต่กำเนิดโดยไม่ต้องสอนถูกไหมครับและสิทธิมนุษยชนมีการประกาศสิทธิทางเพศว่า คนเราสามารถที่จะสุขสมด้วยตนเองถ้าเกิดการกระทำนั้นปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับรวมทั้งครับรู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องรู้ว่าถ้าน้องกระทำการนั้นสักสัปดาห์ละสามครั้งในวัยขนาดวัยรุ่นนี้ก็ยอมรับได้ สองครั้งก็โอเคหนึ่งครั้งก็ไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดว่าทุกวันก็เยอะไปหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดวันละเช้าเที่ยงบ่ายเย็น ไม่นานก็คงบ้าจริงไหม นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องแบบนี้ครับอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ว่า เขาทำไม่ได้มากนักหรอกครับเขาทำได้แค่พอประมาณครับเพราะแค่เรียนหนังสือก็จะแย่อยู่แล้วใช่ไหมผมเห็นแต่ละคนหน้าตาซึมเศร้าเพราะมันเริ่มเริ่มจะใกล้สอบแล้วคำตอบต่อมาก็คือการช่วยตัวเองนั้นเป็นทางออกซึ่งปลอดภัยประหยัดสุขสมไม่ติดโรคดีถูกต้องไหมครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าไปมีความสัมพันธ์กับเพื่อนผู้หญิงหรือคนที่ใช้บริการทั้งหลายซึ่งอาจจะติดโรคมาแล้วเราไม่รู้จะรักษายังไงถูกต้องไหมครับ สรุปว่าทำได้นะคลายเครียดด้วย แต่อย่าทำบ่อยนักเอาเวลาไปทำงานอื่นบ้างดีไหมครับ โอเคครับคนต่อไปครับ
ถ้าเกิดมีเวลามีเพศสัมพันธ์อะถ้าเกิดถุงยางมันรั่วเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นท้องได้ป่ะครับ
ถ้าเกิดระหว่างการมีกิจกรรมถุงยางอนามัยที่สวมอยู่เกิดรั่วขึ้นผู้หญิงจะตั้งท้องได้ไหม น้องว่าได้ไหมครับ
มันมันก็มีโอกาสนะ
ขอบคุณครับน้องตอบคำถามที่ถูกต้องก็คือมีโอกาส ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปเพราะว่าถ้าเกิดไปมีเพศสัมพันธ์ใกล้ๆวันจะมีประจำเดือนถุงยางรั่วก็ไม่มีความหมายจริงไหม แต่ถ้าเกิดไปรั่ววันไข่ตกพอดีแจ็คพอตสเปิร์มเกิดสู้ซ่ามากเพราะเป็นหนุ่มๆอยู่ มันก็มีสิทธิ์ใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะบอกน้องสักนิดหนึ่งนะน้องจะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม ปัญหาเรื่องตั้งท้องนี่แปลกเนื่องจากว่าคุณหมอเป็นหมอที่ดูแลรักษาเกี่ยวกับการมีลูกยากเลยนึกออกไหมครับขณะเดียวกันก็ดูเรื่องวางแผนครอบครัวคุมกำเนิดด้วยคุณเชื่อไหมไอ้พวกที่แอบแอบซ่อนๆมีอะไรกันเนี่ยไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะ ท้องโคตรง่ายเลย บางทีบางทีที่เดียวท้องเลยแต่พวกที่แต่งงานไปกี่จาลักษณะอยากจะมีลูกนะโหทำเด็กหลอดแก้วก็แล้วทำกิฟก็แล้วร้องไห้แล้วก็ไม่ท้องครับ ชีวิตมักจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเพื่อปลอดภัยไว้ก่อนในวัยรุ่นใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับ ดีไหมครับ ดีนะครับ และเลือกซื้อถุงยางอนามัยจากผู้ผลิตที่มีคุณภาพและถ้าจะให้แน่ใจน้องจำผมไว้เลยนะครับใช้ถุงยางอนามัยของตัวเองอย่าใช้ของผู้หญิงเพราะเขาอาจจะเจาะรูเตรียมเอาไว้โอเคไหม เพราะบางทีเขาอาจจะตั้งท้องอยู่แล้วอยากหาพ่อของลูกเข้าใจไหมครับ โดยบังเอิญนะครับเพราะฉะนั้นใช้อะไรใช้ของตัวเองนะ จำได้ไหมครับโอเคครับอ้าวคนต่อไปครับ
คุณหมอครับคือผมอยากทราบว่าทำไมบางคนจึงชอบที่จะถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอโป๊เป็นของตัวเองด้วยล่ะครับ
เออแล้วน้องคิดว่าทำไมพวกนั้นเขาชอบน้องหน่อยซิ
มันอาจจะเป็นแบบความนิยมชมชอบส่วนบุคคลก็ได้
เออหนึ่งเป็นความชนชอบส่วนบุคคล ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมปัจจุบันระบาดกันบ่อยน้องลองตอบสิครับ
ระบาดกันบ่อยอาจจะแบบว่าเห็นเป็นตัวอย่างที่ว่ามันไม่ผิดศีลธรรมอะไรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มันผิดแน่นอนอะ
ไม่ ผิดแน่นอนผิดแน่นอนครับแน่นอนแบบว่าอาจจะแบบไม่ผิดระเบียบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคครับคำตอบคืองี้ครับน้อง คนเราชอบเลียนแบบถูกต้องไหม ถูกไหมครับ เวลาใครเขาเลียนแบบก็ต้องเลียนแบบตามเขาจริงไหมครับ เพราะคนที่ทำพวกนั้นอันแรกคือไม่มีความมั่นใจในตัวเอง อันที่สองอีกคนเป็นพวกชอบโชว์ แต่ก่อนไม่รู้จะโชว์ยังไงเดี๋ยวนี้โชว์ส่งเน็ตส่งไปคนโน้นคนนี้นึกออกไหมบางทีส่งแล้วก็ตัดต่อคอคนโน้นคนนี้ใส่นึกออกไหมครับ นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็คือพวกที่ทำแบบนี้ก็คือสภาพจิตคงไม่ได้เต็มร้อยว่างั้นดีกว่านะ นะครับเพราะพวกเต็มร้อยเขาจะทำไหม พวกที่สติสัมปชัญญะเต็มร้อยทำไหมน้อง ใครทำได้บ้าง จำไว้นะใครทำอะไรไว้หลักฐานจะปรากฏอยู่ตลอดไปจำไว้นะเพราะฉะนั้นยังไม่คิดอย่าเพิ่งถ่ายนะ ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
รักคืออะไร